รัฐบาลฟัง ว.วชิรเมธีให้ข้อคิดจัดการโควิด อย่ามัวยึดระเบียบจนไม่ทันปัญหา วันที่ 3 สิงหาคม พระเมธีวชิโรดม ว.วชิรเมธี พระนักคิด นักเขียนชื่อดัง โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมรูปภาพโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และพิมพ์ให้ข้อคิดต่อสถานการณ์การบริหารวิกฤตโควิด-19 โดยระบุว่าตามรอยสมเด็จพระพุทธาจารย์โต เชื้อโรคไม่รอระบบราชการ ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ไม่สนธรรมเนียมแบบแผนใดๆทั้งสิ้น แต่มันลุกลามแพร่หลายแตกตัวติดต่ออย่างรวดเร็วทุกวินาที ทุกนาทีทุกชั่วโมง ดังนั้นการรับมือกับมหันตภัยโควิด-19 ชนิดเดลต้าพลัส จึงต้องรวดเร็วทันสถานการณ์ในระดับที่ทุกอย่างต้องททท.ทำทันที โดยถือหลักว่าชีวิตของประชาชนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ว่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่ 4 วันหนึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้กลับจากการไปเทศโปรดญาติโยมทางเรือ แต่ขากลับเป็นช่วงเวลาน้ำลงเรือ จึงเกยตื้นอยู่ในคลองบางกอกน้อย ลูกศิษย์จึงลงเรือเพื่อเข็นเรือให้พ้นจากการเกยตื้น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเห็นดังนั้น จึงไม่รอช้า วางพัดยศสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จพระราชาคณะไว้ที่หัวเรือ ถอดจีวร ถกสบงลงไปช่วยลูกศิษย์เข็นเรืออย่างจริงจัง ระหว่างนั้นเองมีชาวบ้านผ่านเห็นเข้า จำได้ว่านั่นคือหลวงพ่อสมเด็จผู้เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งแผ่นดิน จึงตะโกนถามว่าหลวงพ่อสมเด็จทำไมจึงไปเข็นเรือเล่าขอรับ ยายไม่ปล่อยให้พวกลูกศิษย์มันทำ หลวงพ่อสมเด็จโตตอบกลับไปว่า สมเด็จวางอยู่หัวเรือนู่น ที่เข็นเรืออยู่นี่เป็นขรัวโตต่างหากปฏิปทาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พระมหาเถระผู้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนในเรื่องนี้ ถูกเล่าขานกันมานานด้วยความชื่นชม เพราะท่านไม่ยึดติดกับหัวโขน หรือสมมุติทางสังคมที่สูงส่ง ท่านรู้ว่าในยามวิกฤตไม่ควรจะเรื่องมาก ไม่ใช่เวลาที่จะถือสาหาเรื่องหยุมหยิม หรือเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่ใช่กาละที่จะมัวยึดติดในระเบียบแบบแผนประเพณี หรือระบบระเบียบกฎเกณฑ์ทั้งหลาย จนกลายเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน อะไรที่ทำให้วิกฤตคลี่คลายได้ก็ควรจะทำ ต้องททท.ทำทันทีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์แบบสมเด็จพระพุทธาจารย์โตจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองในทุกกระทรวงทบวงกรมของประเทศไทยในยุคสมัยของเราบ้าง เพราะขืนมัวแต่ตั้งกรรมการชุดแล้วชุดเล่า ขืนมัวแต่คำนึงถึงข้อกฎหมาย ระเบียบราชการโดยไม่สัมพันธ์กับความเร่งด่วนของปัญหาที่กำลังลุกลามบานปลายเหมือนไฟลามทุ่งชีวิตของประชาชนคนไทยอาจต้องมาตกตายมากไปกว่านี้อีกไม่รู้กี่เท่าตัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด